วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส เดินดูไปก็เจอทะเลทรายเป็นกองๆ แล้ววนไปวนมาก็ไปเจอกับพระอาทิตย์ก้อนเมฆกำลังบังอยู่ เฮ้อ วันนี้แหละ จะเปลี่ยนปฏิวัติใหม่ เฮ้อ อะไรอะเหรอ ไม่ครับมา ดูภาคอะไร 0.14.1 มันน่าเสียดายไป ที่ 0.14.0 มันหายลงไปเพราะ กูเผลอลบไป เฮ้อ มันน่าเสียใจ ลาโหลดก็โหลดไม่ได้ ก็โหลดไม่ได้เลยเย็ดแค่ ครับผม แค่นี้แหละเนาะก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานครับผมกับอะไรกัน BB GUN TV นะฮะ นี้เราก็ มาอยู่กันในโหมด เอาชีวิตรอดกับเป็น EP แรกของ 0.4.1 แทนแทนแทน นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ล่วงเวลาไปยันตี 1:37แล้วที่เพิ่งมา cast ตอนนี้นะฮะ อันนี้จะ cast แบบจริงๆจังๆนะฮะ เสียงดังช่างแม่งเพราะคนข้างบ้านแม่งย้ายไปแล้วนะผมแต่คนอื่นที่แม่งเพิ่งเข้าบ้านหรือนักศึกษาแถวนี้นะผมเพราะบ้านผมอยู่ใกล้นักศึกษานักล่าปริญญาทุย <laughs> ผมเล่นมุกเล่นไป เพื่อความบันเทิงของคุณดู นะผมถ้าผมเลือกไว้ผมขอเลือกอันนี้นะฮะ เฮ้ยผมบอกชื่อรายการไปยังวะช่างแม่ง นะผม นี้เราก็อยู่กับเกาะเล็กๆไม่ใหญ่มาก มีทะเลทรายนะติดนิดนึงพื้นราบก็เป็น เสียงเจี๊ยอะไรเนี่ย ช่างแม่งครับผม นะ เราก็จะขุดไม้สัตว์ขุดไม่ติดขุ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 ดแล้วขุดอีก ตอนนี้ stream เราตอนนี้ไอ skin ของเราก็ หายไปแล้วนะผม เพราะว่าผมลบไปเพราะต้องการแบบ ให้คลิปมันอัพเยอะนะครับผม แบบเล่นได้ไม่ 2-3 นาทีหรือถึง13 นาทีก็จำกัดนะครับผมเพราะว่าผมโหลดเกมมาเยอะ ว่าจะคัดสรรแล้วก็เหลือสัก 2-3 เกมที่น่าจะขายไว้นะฮะ ถ้าผมแค่จบซีซั่นไหนก็จะลบออกนะแต่ไม่ครับบอกคำเดียวผมไม่ลบนะ เพราะแม่งหาดาวน์โหลดยากนะครับผมจาก 4399 เนี่ยโหลดเว็บแม่งมาตั้งนาน โอ้ ก็ล่อเน็ตผมไปเยอะเลยนะ ขุดไป หาบ้านแถวนี้แหละ สร้างบ้านแม่งแถวนี้แหละมั้ง แต่เราต้องหาที่ดีๆนะ หาที่ใกล้น้ำอ่ะแต่แม่งต้องมี ไอ้ที่แบบปลูกข้าวปลูกอะไรได้ ไม่เอาแบบทะเลทรายนะมันปลูกที่อะไรไม่ได้เลย เนี่ยเหมือนที่ตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ที่ผมกะไว้นะ แล้วเราก็เจอกับพี่วัวหนึ่งตัว นะ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆ อันนี้ก็หาอุปกรณ์ให้ครบแล้วก็ EP หน้าจะมาสร้างบ้านกัน ผมบอกไว้ก่อนนะเพราะผมเล่นไม่ค่อย เอาแบบไม่ต้องเยอะเท่าไหร่สัก 2-3 นาที พอให้มันไอ้นี่ได้หาของอะไรดีได้ เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่ผมกำลังเก็บร้านใกล้จะเสร็จ ครับผมถ้าแค่ตอนนี้เดี๋ยวก็แค่ตอนนี้ เขากำลังเข้ามาก็มันเสียเวลาเสียงมันดังประเด็นก็ พ่อแม่ก็รำคาญนะครับผมก็ต้องมาแคสเวลานี้แหละ แล้วเสียงก็เงียบพอดีด้วยนะ เราต้องขุดไปเรื่อยๆนะฮะ ขุดเอา เดี๋ยวเอาต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วกันนะผมพอรู้สึกว่าไม้เราจะได้มาเยอะ ฮะโอเคครบแล้ว ครับ ได้พอ64อัน ได้64กับ44ครับผม ครับไม้ครับนี่โอเค Ready go ไม่ได้โฟเซนทุยไม่ใช่ละ เฮ้ยเจอต้น อ้าว เหมือนกับเหมือนกระตกปลาตัวเดียวได้นก2ตัวมันเกี่ยวอะไรกับตกปลาและนก2ตัว <laughs> พูดสุภาษิตเนี่ยยังมั่วเลยนะ โอ้ แล้วเราจะไปหาพี่โค เราจะใช้ท่ากวางเหลียวหลัง โดยการจับนะผม เราได้เนื้อมาแล้วชวง โอเคเราก็พอได้ของมาแล้วนะเอ้ยใช่วัวป่าวะ เฮ้ยเหี้ยแล้วนะ อ๋อต้นไม้ โอเคเราจะพุ่งไปฝั่งนี้ ไป ว่ายน้ำว่ายน้ำข้ามคลองเพื่อไปหาเมียไม่มีเมียครับผม พูดมาอย่างกับทหารผ่านศึก พูดถึงทหารผ่านศึกผมก็อยากไปดูหลวงพี่แจ๊ส 4G ดีนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปดูแหละคนอื่นถ้าดูแล้วก็ช่วยบอกกันด้วยนะผม ว่าหนุกหรือไม่หนุกนะฮะ แล้วเรื่องมาคร่าวๆไม่ต้องสปอยก็ได้ผมแต่แม่งดูไม่หนุกนะฮะ โอเคเราก็เจอพี่หมู หางม้วน ตัวที่แม่งชอบแดกแครอทนะฮะ ข้อมูลผมก็ได้มาไม่เยอะมาก แต่เสียอย่างเดียวแม่งไม่ได้เนื้อเลย ถ้าได้เนื้อถ้าแบบให้ดีก็ประมาณได้เนื้อหรือได้เวลพร้อมเลย แต่พี่แจ้ไม่ต้องตีอะไรมากตีครั้งเดียวก็ตายก็ได้เนื้อแต่สวัสดิภาพตอนที่เราไปย่างก็ ตอนที่เรากินมันจะน้อยนะ จะเพิ่มเลือดมันจะเพิ่ม ตรงหลอดอาหารให้น้อยนะฮะ สู้เนื้อวัวหรือเนื้อหมูไม่ได้ นะฮะ เอ้าอีกตัวหนึ่งหายไปไหน ช่างแม่งอย่างแรกเราต้องหาอาหารให้ดี ขนแกะลืม แต่วะ ขนแกะครับผม ขนแกะขนแกะขนแกะ เช็ดเข้ ตอนนี้นะครับผมเราต้องไปหาขนแกะ นะฮะ เราจะไปสัมภาษณ์กับพี่แกะหรือพี่แพะ เหี้ยไก่มันก็เยอะตอนนี้เราก็อยู่ทุ่งแสนตะวันอันร่มรื่น โดยธรรมชาติ ที่หันหน้าไปตรงพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตรงนี้เปล่าวะ ถ้าแม่งตามกับโลกจริงแม่งน่าจะใช่นะ แต่ถ้ากูมองไปมันไม่ใช่นี่โอ้โหมันก็อีกอย่างหนึ่ง นะฮะ เนื้อก็ได้พอสมควรมาแล้ว อย่างแรกก็ต้องหาแกะหาแกะหรือแพะวะดูไม่ออกเดี๋ยวพูดแม่งถึงลาเลย ลาสีอะไรลาสีน้ำตาลแห่เว้ย นะฮะ เราต้องภารกิจครั้งนี้ ตามหาแพะเพื่อเอาหนังมันมา หรือขนมันนี่เองมาในการสร้างที่นอน นะครับผมนี่แหละส่วนสำคัญสำหรับผมเลย มึงอยู่ไหนกัน มึงอยู่ไหนเอ๊ะเหี้ยอะไรน้ำตกครับผมเราเจอน้ำตกครับผม เหี้ยพี่แจ้แม่งก็เยอะเกิน กูต้องการแพะโอเคไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ๋อแม่งกำลังโหลดแมปนะแต่เราว่า ผมว่าเราเจอที่ดีแล้วนะฮะ สร้างตรงนี้ก็ดีนะ แต่แม่งใกล้หลุมไปหน่อยนะเผื่อแม่งเกิดซอมบี้อะไรง่ายแถวนี้ ก็ว่ากันไปนะฮะ จ้ะ วิแพะแม่งหายไปไหนหมดมันวะ แพะ พี่แพะ เจอแล้วเจอทั้งพี่แพะพี่วัวเหี้ยเสียดายแม่งมีแค่ตัวเดียว ไอ้เจ้าสองตัวโอ้สามตัวโอ้โหเนี่ยเราเขาเรียกว่าพระเจ้าส่งของมาให้ เป็นไงกูลงทุนเลย นี่ได้มาแล้ว ได้มาครับหนึ่งชิ้นโอ้ยจะตายตายตาย ครับผม ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยกันด้วยนะผม ไปไหน กูจะหนีมึงกูจะหนีมึงกูไม่ให้มึงหนีหรอกเฮ้อเยอะ เสียงเหินกูมาแล้วนะฮะ ได้สอง แล้ว อีกแค่นี้อีกแค่ได้คนเดียวกูก็ปิดคลิปแล้ว ขอเถอะไอ้หนุ่มกูขอเถอะ กูขอเถอะขนมึงกูขอไอ้สัตว์มึงออก เดี๋ยวดิปากสีชมพูตาเหลือกแม่งเล่นยาเปล่าวะ โอเค เราได้ขนแกะมาครบแล้วครับผมนะ เป็นไงแต่ติดอย่างเดียวกูอยู่ตรง เขาตรงชันกันเลยเต็มเลยเนี่ย โอ๊ยยะไอ้ยะอู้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  ถ้าตอนนี้น่าจะเจอ skeleton ได้ง่ายนะ นะผม นั่นไง พูดมาถึงยันเสียงมาแล้ว โอ้ no MRN Peach and One Piece แล้วโออิชิ พูดถึงโออิชิกูก็หิวเลย นะ แต่ก็อยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละ ไม่ได้เป็นอะไรหรอกโออิชิผมเนี่ย โอ้นี่แหละครับผม นี่ เดี๋ยว หาที่ขึ้นเขาค่อยปิดคลิปเพื่อแบบ อันนี้เราไปนักปีนเขานะฮะ โอ้ ก็ภารกิจหาขนแพะก็ สำเร็จลุล่วงกันไปอย่างดี แต่ประเด็นแม่งใกล้มืดนะฮะ โอ้ สร้างเรือสักลำดีปะเนี่ย เฮ้ ไอ้ที่นี่หนึ่งอัน เรือหนึ่งลำ โอเค ใกล้มืดแล้วเราต้องพายเรือนะฮะ เราจะหาพื้นที่สร้างบ้าน แล้วตอนเรามาเล่น EP 2 ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก เฮียมันเตือนมาแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะผม เป็นไง จบอยู่กับเรือนะฮะ พายเรือข้ามคลอง ก็สำหรับคลิปนี้นะผม โอ้ยเหี้ยอะไร โอ้ยพายเรือไม่เป็น ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ รู้สึกว่าตอนปิดท้ายมันจะเหมือนเฮ้ย skeleton ครับผม กูถอยแล้วครับผม skeleton ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม อย่างที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้จบอยู่กับเรือเนี่ยนะผม เดี๋ยวเจอกันที่ EP 2ครับผม เวลาเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ